สวัสดีครับพบกับอู่ต่อรถยกช่างเป็ดอีกตามเคยนะครับ วันนี้ส่งงานให้ลูกค้านะครับ ส่งงานให้ลูกค้านะครับที่ อู่ช่างหนุ่มนะครับที่ชุมพรนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ วันนี้เราส่งงานให้ลูกค้านะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ารอไปรับยกไอ้ยกรถนะครับ ลูกค้ามารอแล้วนะครับ ก็เราเร่งให้จนเต็มที่นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะ มีรถยกมาใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ถ่ายย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเรามีอุปกรณ์ให้ครบเรียบร้อยนะครับ สีทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับเบอร์ นี่ครับเบอร์ช่างหนุ่มนะครับอู่ที่ชุมพรนะครับที่ชุมพรนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ พร้อมตัดกระบะทำสีราคา สามหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้ก็ตัดกระบะย่นเข้าไปประมาณ สามสิบ เซนนะครับผม สามสิบ เซนนะครับ
ผมไม่เร็วใช่ไหมครับ
นั่นนะครับ
ไม่เร็วใช่ไหม โอ้นั่นแหละประวัติต่อใหญ่ครับ
ครับผม
ต่อเดี๋ยวเด้งนะ
คันใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ อันนี้คือชุดช้อนล้อนะครับ คือชุดช้อนล้อนะครับ อีกชุดหนึ่งอยู่นั่นนะครับ นี่คือชุดช้อนล้อของเรานะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับผม เดี๋ยวรอลูกค้าไปยกรถนะครับ ตอนนี้ลูกค้าจะเอาไป test งานจริงนะครับ test งานจริงยกรถจริงนะครับ เอามาใส่ไปแฟบ นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้ทางช่างเป็ดได้มาบริการนอกพื้นที่ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อย ครับ